สวัสดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลงครับ ของวันพุธที่ 26 27 ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ ปีพุทธศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 17 นาฬิกา 5 โมงครับพี่น้อง 5 โมงแลงครับ บ่าวบรรลุพาเลาะอีกครับ บรรยากาศลมแฮงครับ เย็นสบายครับแลงนี่ เย็นดีพี่น้อง อากาศลมแฮงครับ บรรยากาศตอนแลงๆ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุแหน่เด้อครับ บ่าวบรรลุตากแดดครับ สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศจั่งซี้ล่ะครับ นำท่งนำท่า หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับ ดินก็เริ่มแห้งเริ่มนี่แหละครับ เดี๋ยวจะเพียงรออัดครับพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเบิ่งบรรยากาศครับ ของตอนแลงวันพุธที่ 27 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 5 โมง ก็ขอบคุณคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วเด้อครับ แลงนี้ลมแฮงครับพี่น้อง ลมเย็นสบายครับ บรรยากาศ 5 โมงแลงครับ บ่าวบรรลุพาเลาะคือเก่าล่ะครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับแลงวันพุธที่ 27 ครับ เดือนพฤศจิกา พุทธศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 5 โมงแลงครับพี่น้อง อากาศเย็นสบายครับ ลมพัดเย็นสวยๆ อยู่ครับ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดให้แหน่นะครับ บรรยากาศนำท่งนำท่าครับ ขี้ดินเริ่มแห้งแล้วครับ หลังจากเกี่ยวข้าวออก ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วด้วยครับ สำหรับ 600 กว่าท่านครับ ผู้ที่บ่ทันได้ติดตามครับกดติดตามให้ด้วยครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ ก็สิพาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำท่งนำท่าจั่งซี้แหละครับ บรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาครับ บรรยากาศตอนแลง อากาศดีพี่น้องแลงนี่ ลมเย็นสบายครับ พี่น้องบ้านตากแดดบ้านหันหก ตำบลหัวทน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ก็แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วครับ เหลือแต่เมี้ยนเฟียงพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีงัวมีควาย รอรถอาดคือเก่าแหละครับ บรรยากาศแลงนี่เย็นสบายครับพี่น้อง ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยนะครับ กดติดตามให้นะพี่น้อง ก็สิเก็บบรรยากาศให้จั่งนำท่งนำท่าให้เบิ่งครับ พยายามถ่ายทุกเช้าทุกแลงนะครับ ว่าแต่ละมื้อเปลี่ยนแปลงไปไหนครับ อากาศเย็นครับ แลงนี่ มีลมแฮงครับ บรรยากาศของแลงวันพุธครับ วันพุธที่ 27 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 5 โมงแลงครับพี่น้อง มีลมแฮงพัดตลอดครับ ช่วงบรรยากาศตอนแลงนี่ครับ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ สำหรับคลิปแลงนี่ครับ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ